สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วแม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ มากับบรรยากาศยามแลงแลงยามอากาศยามแลงๆหลังจากที่มื้อนี้พากันไปเที่ยว ไปเยี่ยมไร่การชัย ไปเยี่ยมไร่การชัยกลับขึ้นมา อีสู้กับ อีตัวคนมา เป็นสารถีไปเที่ยวไร่การชัยมื้อนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงแต่ว่า หลังจากที่ไปเที่ยวไร่การชัยกลับขึ้นมา มาเบิงมาเบิงจุดจบสายแข็งพี่น้อง มาเบิงจุดจบสายแข็งบ่ทันได้งวกไปใกล้ดอกพี่น้อง <laughs> กำลังกำลังอวยมาอวยมาอวยมา <laughs> บอกแล้วว่าอย่าเก่ง บอกแล้วว่าอย่าเก่ง หลังจากที่ไปเที่ยวไร่การใช้กลับขึ้นมาสะดอก
เป็นจั่งใดบัดนี้
บอกว่าแล้วว่าอย่าเก่ง
เด้เปิดไฟล่ะ
<laughs> เปิดไปละบอกว่าแล้วว่าอย่าเก่ง
บอกแล้ว
อ่า
เครือเขาหลงมันหลาย
แม่น
อย่าไปสะดุดมันเด็ดขาด
แม่
ถ้าสะดุดแล้วมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ
น แม่นเป็นจังได
หั้นเด้
เอ๊ะ
<laughs>
<laughs>
จะไม่เฮ็ดให้เขาเว้าได้เนาะ
เออมาตามความรู้สึกแน่บัดนี้
เออ
จังได
รู้
จะหาว
บ่าวเอกกับพ่อใหญ่กานต์ได้ต้มน้ำเกลือเขาหลงให้กิน
เออ อืม <laughs> เอ
วันที่ยี่สิบเจ็ดวัน
อ
วันที่ยี่สิบเจ็ดจะไปบ้านอ้ายอยู่แต่ว่าห้ามซื้อน้ำต้มเกลือเขาหลงมาให้กิน
เอ้ย ลุกขึ้นไปหา ทำงาน <laughs> เออ
ม่วนพี่น้องม่วน
อืม พี่น้องพากันเลาะไปจากน้อย
เบิดเบิด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จะมันดีค่ะจะมันดีค่ะผู้ภาพ
อย่าไปส่งเพิ่นเถาะเอาเจ้าของให้มันรอดหั่น
<laughs> ว่างได้กว่า
อย่าไปส่งเพิ่นเถาะเอาเจ้าของให้มันรอดนั่น
<laughs> เอาเดินทางปลอดภัยบ่ได้ไปส่งเด้อ
ทางปลอดภัยเด้อ
อ่าเดินทางปลอดภัยจะมันดีให้ จะมันดีให้เอา อีนอนลงให้นางอีก
นึกว่าไหวแล้ว
<laughs> เอ้า
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ชัยครับ สวัสดีแม่ลำเภาครับแซ่บบ่ปลาบ้านการใช่
<laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ม่วนหลายม่วนหลาย
แซ่บบ่
ก็จังว่าอยากให้พระเอกเข็มเห็นเห็นจุดจบสายแข็งเนี่ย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 
กินน้ำเกลือเขาหลงมาอีก
ครับ
เพิ่นไปกินน้ำเกลือเขาลงมา
มาสุขุมสวัสดีครับ
อื
ครับ
ม
แซ่บบ่แม่
นี่นะ
แซ่บบ่ปาก
แซ่บคักแซ่บคักแซ่บคัก
ว่าแม่นเพิ่นสิเอิ้นไปกินน้ำเพิ่นบ่เอิ้นก็เลยนอนท่าโทรศัพท์อยู่เบิดมื้อ
บ่ต้องเว้าเลย เอาแต่อืมอันอันว่าไปเยี่ยมเดี๋ยวไปไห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 ม
เพิ่นว่าวันที่ห้าไปบ้านเพิ่นเด้อนอน
สิ
อืม
ท่าโทรศัพท์อยู่เบิด
สิเอิ้นจังไดเนาะปานบ่เคยไป
เด้อ อืม
เคยไปหอดอัน
โอ้ยอัน
เคยไปพอแห้งแล้วเนาะ
แล้วเบิ่งเพิ่นไปหาเที่ยวอยู่อันน้ำ
มาเด้อมาเด้อว่ายัง
เออ
สองสีสามสีพุ่น
โอ้ยแม่นเอิ้นมันก็บ่ไปดอก
แล้วเบิ่งไปเพิ่นไปเที่ยวน้ำสองสีสามสี
แม่นเอิ้นมันก็บ่ไปดอก เพราะว่าอันตะเวนตกดินมันก็บ่เข้าหลังฮ้าน
เออ
ก็เลยบ่อยากเอิ้นอย่ารบกวนซั่นดอกว่า
<laughs> เออ เออ
หาโทรศัพท์อยู่เบิดมื้อแม่
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาเห็นอันแม่ลำเภาไปตึกปลาบ้านการแค่ทัน
<laughs>
สิเครียดหรือสิน้อยใจดีเนาะซั่นดอก
เออทั้งเกียดทั้งน้อยใจเตี๋ยสวัสดีค่ะ
โอ้โห
ทีมงานเฮากำลังเริ่ม
จะพอร้อยคลิป
เออ
อันนี้จะแม่นอันนี้จะแม่สามร้อยคลิปครับ
บ่ได้ อัน มื้อนี้บ่มีสัญญาณได้อยู่นี่
บ่มีอะไรเฮ็ดคลิปเอา
โว้ยก็มากันอันผ้าคาดหัวเด้อ <laughs> ผ้าคาดหัวนี่แหมป้าดเสื้อจังมางามแท้
เออน่ารัก ใครตัวมันอยู่หัว
งามงามงาม
งามแฮง
อุ่นได้นี่
อ
มื้ออื่นืไปไหนบัดไปกินปลาก่อนบ่จะไป
ม
บ่ล่ะเนาะไปเลยตัวเนาะ
เออน่าจะไปที่ไหนกันดี
พรุ่งนี้ไปบ้านตาทองเหมือนเดิมครับ
<laughs> แม่นบ่
แต่ว่าจักสิอยู่หม้องไหนบ่ทันรู้
แม่นบ่
รู้สึกว่าสิอยู่ตรงข้าม
บ้าน
อยู่ในยโสเนาะอยู่
แม่นที่ที่เราที่เราไปเล่นมื้อนั้นล่ะครับ
ยโส อื
ใกล้ๆกันนี่ล่ะครับ
ม
เออใกล้ๆกันเยื้องๆกัน
มื้อนี้บ่ได้ส่ง location ให้มาเพราะว่าเมื่อบานก่อน
บ่บ่มื้อเช้าก็มาเบิ่งแล้ว
อ๋อ
เพราะว่ามื้อเช้าเปิด จี พี เอส มาให้นายเบิ่มขับมานึกว่ามันสิอยู่แบบประมาณว่ามีที่
นอนที่อะไรใช่ไหม
มีมีหม้องกินข้าวหม้องหยังเข้ามาฮอดนี่
อืม
เลิกกระดอก
<laughs> บ่ต้องเว้าดอกแต่ว่าคันผู้ผู้เจ้าของเสียสถานที่เขาเจ้าก็สิก็สิได้ก็สิก็สิรู้จักเนาะ
แม่น ครับ ผมผมก็มาเบิ่งมื้อเช้าผมเห็นมันแคบแหมผมก็เลยพูดว่ามันแคบแท้นะ
แม่น ก็ได้เห็นอยู่เห็นพากันไปเที่ยวแม่น้ำสองสีอยู่แม่เห็นอยู่แม่
โอ้ยเออเออกระบวนใช่แหละเพราะว่า
เออก็เลยย้อนย้อนกลับไปหากินข้าวอยู่ในในโขงเจียมก็เลยไปแม่น้ำสองสี
เห็นอยู่ เออ โอเค โอเคเอ้ยทีมงานเรากำลังขนของวุ่นวันวุ่นวันพี่น้องขนของแล้วทำงานกิน
กินแล้ว
อะเลาะไปในจักหน้อยหลังเวทีหลังเวที
ไปไก่โบบ่
ใกล้โบเพราะว่าคนกลาง
<laughs> บรรยากาศหลังเวทีจะเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องแม่ลำเภาบ่ค่อยได้ถ่ายดอกบัดนี้ได้ถ่ายแล้วนี่ฮอด ตั้งเวทีเฮาสิมีฮอดอัน ยกสดมานำอาหารตามสั่งร้านอาหารตามสั่ง ร้านอาหารตามสั่ง อืม น้องเมย์คนสวยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะหาเพื่อนก้อนแม่
สวัสดีค่ะ หาขึ้น <laughs> ของแม่มีอยู่ของแม่วันทุกข้อเนาะ
อันนี้คือโมมันโมมี
โอ้ทุกหมู่บ่มี
บ่มีเลย
อืมมันมันมันอับอยู่เนาะมันอับอยู่จักหน่อยเพราะว่ามันเข้ามาเลิกอยู่พี่น้อง มันเข้ามาเลิกเลิก มันก็อับพื้นในจักหน่อย จักหน่อย อืม แล้วกินแม่ครัวเฮาก็เฮ็ดพี่น้องแต่ว่า ถ้าผู้ใดบ่อยากกินก็มีร้านอาหารมานำ <laughs> ครัวยกสดครัวยกสด บ่ได้ออกไปเบิ่งข้างหน้าพี่น้องเฮาเบิ่งข้างหน้านี่จักหน่อย เพิ่น เพิ่นปิดทั้งหน้าแล้วพี่น้อง ไปบ่ได้ เพิ่นปิดทั้งหน้าแล้ว
เจ้าเนี่ย
ทางใดเกาะ
น้อยเดียว
<laughs> ทางใดเกาะ
ลงไปนี่ก็เข้าไปหันที่เก้าเนี่ย
<laughs> เข้าไปนี่เข้าไปหันเข้าไปหัน <laughs> ย่างไปนี่ก็เลี้ยวไปนี่เนาะเลี้ยว
จ้า แต่ว่าสิออกหล้มบ่เท่านั้นล่ะ ไม่ต้องดูวิดีโอไว้
<laughs> ไอ้เอาไปทางหน้านะจักหน่อยอัน อัน เอาวิวเราว่า ย่างไปนี่แล้วก็ออกไปหันว่าซั่นว่าสิออกไปทางหน้าไปพี่น้อง อืม แต่ว่า เป็นเต้นเป็นผามไปมันดีดีพี่น้อง มาวันนี้เต้นไปเนาะนี่นะ โอ้ <laughs> พ่อพญาอาทิตย์ กับแม่พญา เออเต้นไปเต้นมันมีสิสิมีสิมีรายชื่อไว้เด้อพี่น้อง สิมีรายชื่อไว้ แต่ละเต้นแต่ละคน อืม อันนี้เต้นใครเต้นใคร อันนี้เต็นท์น้องระน้อย ระน้อยระน้อย เออเพิ่นสิมีรายชื่อผู้นั้นผู้นี้ไว้ดีดี <laughs> เออนี่มีชื่อไว้ดีดีพี่น้องแต่ละเต็นท์เต็นท์ไผเต็นท์มันแต่ว่า เพื่อความว่ากัน เอฟ ซี มาหาสิได้สิได้หาบ่ยากเพิ่นสิเพิ่นสิมีหน้าเต็นท์เพิ่นสิมีเฮ็ดภาพผู้นั้นผู้นี้ไว้ดอกเลาะหากันง่ายๆ <laughs> เลาะไปเรื่อยๆเลาะหาเบิ่งว่าเต็นท์ผู้ใดเนี่ย แบบนั้นแบบนี้เนาะเออ เออน้องแก้มอันนี้น้องแก้มน้องแก้มสกาวเดือน อันนี้น้องปายเออเต้นเอาปะแอแปะเต้นผู้นั้นเต้นผู้นี้พี่น้องอืมซ้อนเดี๋ยวเลาะไปได้หลายดอกพี่น้องแต่ว่าตอนนี้นั่นบ่ทันได้เลาะดอกโอ้ยก็สิกลับไปเบิ่งอาจารย์ใต้จักหน่อยกลับไปเบิ่งอาจารย์ใต้จักหน่อย หลังจากที่ไปเลาะเลาะเบิ่งเต้นผู้นั้นผู้นี้เลาะไปบ่ทันเลาะหลายดอกก็เลยสิกลับมาเบิ่งอาจารย์ใต้ซะดอกเออดูกลับขึ้นมากูต้องซื่นแหละแต่ว่าตานี่เป็นปื้อๆอยู่
คือบ่ไปบอกลูกเอกมาเบิ่งพ่อนี่
โอ้ย <laughs> เอกเอ้ยมาเบิ่งพรเด้อเอกเอ้ย <laughs> อ่ะ
อ่าแล้วก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามช่องลำพองตะลุวันพาเพลินนะครับคลิปนี้ซ้ำนี่ละฟื้นแล้วล่ะพี่น้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้บ่ได้กินหลายดอกน้ำต้มเกลือเขาหลงก็ได้แต่มันอยากนอน
<laughs> ว่า แต่มันจากนอนซื่อๆดอกอะร่างกายเอาเพลีย
นะครับแต่ แม่น แม่นครับขอบคุณพี่น้องเฮานะครับอ่ะสุดท้ายไปเมื่อพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสุขหมู่สุขคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ